คุณน็อตคุณดูนี่สิคะ
โถ่เอ้ยเสียอีกแล้ว แม่งซวยจริงๆเลยว่ะ
คุณตอง เขาเป็นอะไรของเขา
ฉันว่ามันแปลกๆนะคะคุณน็อต เมื่อวานน่ะเขาเพิ่งจะไปยืมเงินผู้จัดการนิดมาหมื่นนึงแล้ววันนี้เขาก็มายืมเงินฉันอีกอะทั้งๆที่บริษัทเราก็เพิ่งจะจ่ายเงินเดือนให้พนักงานไปเมื่อวันที่สิบห้านี่เองนะคะ
แล้วทำไมเขาต้องไปยืมเงินคนอื่นอีกล่ะ
หรือว่าที่บ้านเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ เขาถึงได้มีท่าทีร้อนรนแบบเนี้ย
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ฉันเห็นว่าเขาไปยืมเงินจากเพื่อนร่วมงานคนอื่นมาอีกหลายคนเลยอะค่ะ คุณน็อตคะคุณว่าฉันควรจะให้เขายืมเงินดีไหมคะ
เอาไว้ค่อยคุยแล้วกัน ไปบอกให้เขาเนี่ยมาหาผมที่ห้องทำงานด้วย
ค่ะ
เชิญครับ เชิญนั่งก่อนครับคุณปอน
ครับ
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณหน่อยครับ
คุณน็อตถามมาได้เลยครับ
ที่บ้านคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
แล้วเรื่องงานล่ะครับมีปัญหาอะไรไหมทำงานราบรื่นดีหรือเปล่าครับ
เอ่อราบรื่นปกติดีทุกอย่างครับ
ปกติเหรอครับ ผมได้ยินมาว่าคุณเนี่ยไปยืมเงินเพื่อนร่วมงานหลายคนมาก นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ครับ บริษัทเพิ่งจ่ายเงินเดือนให้คุณเมื่อวันที่สิบห้าเองนะครับนี่ผ่านมาไม่กี่วันคุณเอาเงินไปใช้อะไรหมด ถ้าครอบครัวของคุณมีปัญหาคุณมาพูดกับผมได้นะครับผมยินดีช่วยเต็มที่เพราะถึงยังไงเนี่ยแล้วก็เป็นคนบ้านเดียวกัน
เอ่อพอดีแม่ผมเป็นโรคเกาต์ครับแล้วแม่ของผมก็เพิ่งลื่นล้มตอนนี้แม่ผมนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เข้าโรงพยาบาลเพราะล้ม หรือเข้าโรงพยาบาลเพราะเกาครับ ทำไมสายตาของคุณดูมีพิรุธจัง คุณช่วยสบตาผมหน่อยได้ไหมครับแล้วก็ตอบความจริงมา แล้วทำไมใบหูคุณต้องแดงขนาดนั้นด้วยครับ คุณทำงานกับผมมาสามปีกว่าแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรผมก็รู้หมด คุณช่วยพูดความจริงกับผมได้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ ผมก็แค่เล่นเกมในเน็ตนะครับเกมเล็กๆเท่านั้นเอง
เกมเล็กๆเนี่ยมันคือเกมอะไรครับ
มันก็เป็นเกมคาสิโนทั่วไปอะครับคุณน็อต
พนันออนไลน์ใช่ไหม นี่คุณไปติดหนี้ข้างนอกเท่าไหร่
หมื่นกว่าบาทครับ
เหรอครับหมื่นกว่าบาทเหรอครับผมได้ยินมาว่าคุณเนี่ยไปยืมเงินเพื่อนร่วมงานนี่หลายคนมากเลยนะครับมันเกินหมื่นกว่าบาท ไหนจะเงินเก็บที่คุณทำงานมาเป็นปีๆอีกคุณช่วยพูดความจริงกับผมหน่อยได้ไหมครับว่าคุณติดหนี้เท่าไหร่ เอาโทรศัพท์มาให้ผมดูครับ เปิดรายการเดินบัญชีให้ผมดูด้วย สามหมื่น สี่หมื่น หกหมื่น สองหมื่นห้า แปดหมื่น ไหนคุณบอกว่าคุณติดหนี้แค่หมื่นกว่าบาทไงครับ นี่มันรวมๆกันมันเกินแสนแล้วนะครับ ต่อไปคุณจะใช้ชีวิตยังไงคุณคิดอะไรอยู่
คุณน็อตครับผมรู้ว่าผมผิดจริงๆผมไม่กล้ากลับไปเล่นแล้วครับ
คุณปอน คุณรู้บ้างไหม หลายปีที่ผ่านมามีคนมากมายต้องกระโดดตึกเพราะติดหนี้การพนันครอบครัวต้องพังทลายเพราะติดหนี้การพนันคุณยังจะกล้าเล่นอีกเหรอครับ คุณปอนคุณเคยคิดถึงพ่อแม่คุณบ้างไหมผมขอถามหน่อยพ่อแม่คุณทำงานอะไร
พ่อแม่ของผมทำงานไซต์ก่อสร้างครับพวกท่านเนี่ยเงินเดือนไม่กี่พันบาทเองครับ
เงินเดือนไม่กี่บาทไม่กี่พัน แต่คุณติดหนี้สองแสน พวกเขาต้องทำงานกี่ปีโดยไม่ใช้ไม่กินเพื่อจะใช้หนี้ให้คุณหมด คุณปอนคุณปอนเคยดูมือของพวกท่านบ้างไหม ว่าฝ่ามือของพวกเขาเนี่ยมันด้านแค่ไหนเขาต้องทำงานอย่างหนักส่งเสียลูกชายสุดที่รักเพื่อให้แต่งงาน คุณลองดูสภาพตัวเองบ้างสิ ใครมันจะอยากแต่งงานกับคุณรถล่ะบ้านล่ะคุณมีบ้างไหม
คุณน็อตครับผมรู้ว่าผมผิดจริงๆผมไม่กล้าอีกแล้วครับ
คุณติดหนี้เพื่อนร่วมงานทั้งหมดเท่าไหร่
สี่หมื่นกว่าบาทครับ
แล้วคุณจะทำไงต่อ
ผมว่าจะกลับไปขอเงินพ่อแม่ขอเงินจากพวกเขาอะครับ
คุณปอนคุณไม่อายเหรอครับแล้วพ่อแม่คุณไม่อายเหรอ คุณช่วยบอกผมหน่อยคุณจะทำยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับคุณน็อต
ผมมีเงินห้าหมื่น คุณเอาเงินเนี้ย ไปใช้หนี้เพื่อนร่วมงานของคุณทั้งหมด และโทรศัพท์ของคุณนะก็ไม่ต้องใช้แล้ว คุณไปฝ่ายบัญชีนะแล้วก็รับโทรศัพท์รุ่นผู้สูงอายุเอาไปใช้เอาไว้ติดต่อพ่อแม่และก็แฟนของคุณเท่านั้น แล้วผมจะไปคุยกับฝ่ายบุคคลย้ายให้คุณไปทำงานการขาย งานอาจจะหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่รายได้ดี ด้วยความสามารถของคุณผมเชื่อว่าคุณจะหาเงินเดือนเดือนละหมื่นสองหมื่นได้ไม่ยาก และอย่าให้ผมจับได้อีกนะครับว่าคุณกลับไปเล่นการพนันอีก ผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่คุณเข้าใจใช่ไหมครับ คุณยังอยากทำงานที่นี่ต่อไหม
อยากทำครับ
คุณก็เอาเงินที่ผมให้เนี่ยไปใช้หนี้เพื่อนร่วมงานให้หมดครบทุกบาททุกสตางค์และอย่าให้ผมจับได้นะครับว่ากลับไปเล่นการพนันอีก ไม่ใช่แค่ว่าผมจะพูดกับพ่อกับแม่คุณผมจะจับคุณส่งตำรวจด้วย
เข้าใจแล้วครับคุณน็อต
ต่อไปเนี้ยคุณต้องคิดถึงพ่อแม่คุณให้มากขึ้นคิดถึงอนาคตตัวเองให้มากขึ้นด้วย อย่าเอาความสุขชั่วครู่เนี่ยไปแลกกับความพังพินาศเข้าใจใช่ไหม ถ้าเข้าใจแล้วนะก็เอาเงินไปใช้หนี้เพื่อนซะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับคุณน็อตขอบคุณครับ
การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตของใครได้ดี
ผมไม่อยากให้บริษัทคุณต้องเดือดร้อน ตอนนี้มันไม่มีทางเลือกแล้วนะ พวกเขากำลังจะฟ้องผม
นี่คุณเห็นว่าฉันเป็นคนยังไงอะ ฉันช่วยคุณคิดหาทางออกได้นะ
มันไม่มีทางออกแล้วจริงๆ เงินน่ะผมก็ยืมคนอื่นหมดแล้ว รถผมก็ขายไปแล้ว ตอนนี้ติดหนี้ตั้งห้าแสน
ฉันว่า ถ้าเราไม่ไหวจริงๆอะ เราขายบ้านนี้กันเถอะ
ตอง เราขายบ้านหลังนี้ไม่ได้นะ ถ้าขายบ้านไปอ่ะครอบครัวเราต้องพังแน่ๆ ตองไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง คุณมายครับ เรื่องเงินน่ะ ผมขอผ่อนได้ไหมครับ ผมจะพยายามหาเงินมาเพิ่มให้เองครับ
เดี๋ยวนะคะ ต้องผ่อนต้องหาเพิ่มอะไรกันอีกล่ะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ฉันได้รับคืนหมดแล้วนะคะ นี่ไงคะ เอกสาร คุณลองดูก่อนก็ได้นะคะ
ใครเป็นคนจ่ายให้ผมล่ะครับ
อืม เห็นว่าเป็นหญิงชราคนนึงค่ะ
หญิงชรา ตอง คุณมายเขาบอกว่ามีคนจ่ายหนี้ให้เราแล้วนะ
อะไรนะคะ ใครอะคะใครเป็นคนจ่ายหนี้ให้เรา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ คุณมายเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงแก่คนหนึ่ง
ผู้หญิงแก่ หรือว่าจะเป็นแม่คะ
จะเป็นแม่ได้ยังไง แม่ไม่รู้เรื่องบริษัทของเรานะ แถมแม่เนี่ยไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น
แล้วถ้ามันเป็นแม่จริงๆล่ะคะ
งั้นเราไปหาแม่กันดีกว่า ไป แม่ครับ แม่เปิดประตูให้ผมหน่อยครับ แม่
นี่พวกคุณเป็นใครเนี่ย
นี่บ้านแม่ผมนะครับ แล้วแม่ผมล่ะ
บ้านหลังนี้มีคนขายผมแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนเอง
ขายไปแล้วเหรอครับ แล้วแม่ผมอยู่ที่ไหนอะ
ผมจะไปรู้ได้ยังไงเนี่ย
เอ้า ฮัลโหลครับแม่ แม่อยู่ไหนครับ
แม่ก็อยู่บ้านไงล่ะลูก
แต่ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบ้านแม่นะครับ เอ้า แม่ตัดสายไปเฉยเลยอะ
เอ้า
ผมว่าแม่ต้องปิดบังอะไรเราสักอย่างแน่เลย งั้นเราแยกกันหาแม่ดีกว่า
ก็ดีค่ะงั้นตองไปทางนี้นะคะ
โอเค
นี่แม่ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยนี่หามาตั้งหลายซอยแล้วก็ไม่เจอเลยอ่ะ รับสิคะลุง ฮัลโหลค่ะลุง ลุงคะ คือ ต้องอยากจะถามว่าลุงเห็นแม่นิดบ้างไหมอะคะ
ไม่เห็นนะจ๊ะ
อ้าวเหรอคะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ โหแม่ นี่แม่ไปไหนคะเนี่ย
แม่ไปไหนของแม่นะ เราก็หาตั้งหลายซอยแล้วอะ
นั่นมันแม่นี่ ฮัลโหล คุณ คุณอยู่ไหนอ่ะ คุณรีบมาเลยนะ ฉันเจอแม่แล้ว โอเค
แม่ครับ ทำไมแม่ถึงขายบ้านล่ะครับทรัพย์สินอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่พ่อให้แม่นะครับ ถึงถ้าแม่ขายบ้านน่ะแม่ก็ต้องมาอยู่กับผมนะ
ปอนไม่เป็นอะไรหรอกลูก ตอง แม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะพ่อของแกมันตายเร็วเกินไปพ่อแกก็ไม่ได้ทิ้งเงินทองไว้ให้ลูกเลย และวันนั้น แม่ไปบ้านของพวกแกพอดี แม่ก็ได้ยินพวกแกคุยกัน ว่าตอนนี้แกสองคนก็ลำบากมาก แม่ก็เลยตัดสินใจ ขายบ้านเพื่อที่มาช่วยให้พวกแกผ่านวิกฤตตรงนั้นไปให้ได้ ตอนนี้ แม่ก็อายุมากแล้ว แม่อยู่ตรงไหนก็เหมือนเหมือนกันล่ะลูก ถ้าแม่ช่วยพวกแก ให้ผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ แม่ก็สบายใจนะลูก ไปพวกแกสองคนลุกขึ้นเถอะ
แม่ครับ ผม ขอบคุณแม่มากนะครับ ที่แม่คอยช่วยเหลือผมทำให้ผมมีชีวิตได้
งั้น เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เราสองคนรับแม่กลับไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน แล้วตองจะเป็นคนดูแลแม่เองค่ะ
ขอบคุณนะตอง
แม่คะ เรากลับบ้านกันนะคะ
กลับบ้านกันครับแม่ ไม่มีความรักไหนยิ่งใหญ่เท่ากับความรักในครอบครัว
นี่หยุดนะ นี่ฉันพูดขนาดนี้แล้วคุณยังจะกล้าทำอีกเหรอ นี่มันเกินไปหรือเปล่า พนักงานของฉันเนี่ยรายได้แค่หมื่นสามและถ้าเขาปล่อยให้คุณไม่จ่ายค่าอาหารเนี่ย เขาก็ต้องรับผิดชอบส่วนนี้แทนคุณ
แกมันนี่
เจ็บนะคะ
นี่ แกกล้าดียังไงถึงมาเก็บเงินคนอย่างฉันเนี่ย แกไม่รู้ได้ไงว่าฉันเป็นใคร
นี่คุณหยุดนะ เป็นอะไรหรือเปล่า
คุณตองคะ คือฉันแค่จะเช็คบิลกับเขา แต่เขาไม่ยอมจ่ายเงินนะคะ แถมมาตบลูกปัดอีก
นี่คุณตอง คุณมาก็ดีละ ผมเนี่ยพาเพื่อนๆมากินอาหารที่ร้านของคุณนะ แต่อยู่ๆก็มีใครก็ไม่รู้ มาไถเงินผม แกนี่นะ มันโลภมากจริงๆมาไถเงินคนอื่นเขาเลี่ยราด
นี่เขาเป็นพนักงานของฉันเขาแค่มาเก็บค่าอาหารแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรไปตบหน้าเขา
คุณตองครับ คุณก็ดูพนักงานของคุณสิ มาขอเงินคนอื่นหน้าด้านๆนี่คุณตอง คุณก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าผมมากินอาหารที่ร้านคุณบ่อยแค่ไหนอะ
ฉันรู้ค่ะว่าคุณมาใช้บริการที่ร้านบ่อย แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายร่างกายของพนักงานฉัน มันผิดกฎหมายคุณก็รู้อยู่แล้วนี่คะ หรือจะต้องให้ฉันแจ้งความเลยดี
นี่คุณตอง สรุปคุณจะเข้าข้างพนักงานมากกว่าผมอย่างนั้นเหรอ เน่ฉันจะบอกอะไรแกให้นะอย่าให้ฉันเจอแกข้างนอก ไม่งั้นล่ะแกได้เจอดีแน่เข้าใจ
นี่หยุดนะ นี่ฉันพูดขนาดนี้แล้วคุณยังจะกล้าทำอีกเหรอ นี่มันเกินไปหรือเปล่า พนักงานของฉันเนี่ยรายได้แค่หมื่นสามและถ้าเขาปล่อยให้คุณไม่จ่ายค่าอาหารเนี่ย เขาก็ต้องรับผิดชอบส่วนนี้แทนคุณ เท่ากับเขาต้องทำงานฟรีในเดือนนี้เลยนะ นี่คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหม กินแล้วให้คนอื่นมาจ่ายเนี่ยนะ
เนี่ย ผมว่าผมเริ่มจะคุยกับคุณไม่รู้เรื่องอะนะ มันเริ่มน่ารำคาญไปใหญ่แล้ว
คุณมาทานอาหารร้านฉันยี่สิบครั้งต่อเดือน แต่คุณก็ไม่เคยจ่ายเลยสักครั้ง แต่ว่าครั้งเนี้ย คุณมาทำร้ายร่างกายพนักงานของฉันฉันปล่อยไปไม่ได้
<laughs> เน่ คุณอย่าคิดว่าคุณมีเงินหน่อยเนี่ยคุณจะทำอะไรก็ได้นะ ผมว่าผมโทรหาแม่ผมดีกว่าแม่ผมน่าจะจัดการคุณได้ง่ายกว่าเยอะเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับแม่
ว่ายังไงลูกชายของแม่
แม่ครับ คือผมมากินข้าวที่ร้านของตองเขา ปกติผมก็เซ็นได้นะ แต่อยู่ๆวันเนี้ยเขาจะให้ผมจ่ายเงิน แม่จะจัดการกับเขายังไงดีล่ะครับ
ร้านตองอะนะ ลูกต้องจัดการเองแล้วล่ะ แม่ไม่ว่างอะ
แม่แม่อะไรเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
ดูจากสีหน้าแล้วเนี่ย แม่คุณคงจะช่วยอะไรไม่ได้สินะคะ เพราะว่าแม่คุณน่ะก็ยังติดหนี้ฉันอยู่ โทรไปก็เท่านั้น ฝากบอกแม่คุณด้วยละกันนะคะว่าให้จ่ายหนี้ฉันด้วยเพราะมันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาคงคิดดอกไปแล้วนะคะ
อะไร นี่คุณเอาเรื่องของแม่ผมมาขู่ผมกันเหรอ คิดว่าผมกลัวคุณหรือไง
เอาล่ะ วันนี้แหละ ฉันจะทวงเงินคุณแล้วก็แม่คุณพร้อมกันเลย ไหนๆที่ผ่านมาเนี่ยฉันก็ใจดีมามากแล้ว คุณทำร้ายร่างกายพนักงานของฉันเนี่ยคิดเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท แล้วที่ผ่านมาที่คุณไม่เคยจ่ายค่าอาหารเนี่ย ทั้งหมดก็ห้าหมื่นบาท และครั้งที่แล้วที่คุณขโมยวายฉันไปเนี่ย รวมทั้งหมดก็ หกหมื่นห้า วันนี้คุณต้องจ่ายฉันทั้งหมด ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น
อะไรเนี่ย นี่ แกจะทวงเงินของฉันทั้งหมดเพียงเพราะพนักงานคนเดียวเนี่ยนะ นี่ถ้าแกทำแบบนี้มันจะไม่มีใครสนับสนุนแก เห็นพนักงานดีกว่าลูกค้า นี่ และฉันคนหนึ่งล่ะ จะไม่กลับไปเหยียบที่ร้านของแกอีกเลย
เลิกพลามได้แล้ว แล้วก็โอนเงินมาให้ฉันด้วย แล้วส่วนแม่คุณเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปตามถึงบ้านเอง
ฉันไม่มีเว้ย คราวหน้าค่อยจ่าย
คงไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าถ้าไม่จ่ายเนี่ย หลักฐานทุกอย่างอยู่ในนี้ ฉันแจ้งความไว้หมดแล้ว อยากขึ้นศาลไหมล่ะ หรือว่าอยากเป็นข่าวดี
แก แกมันไอ้ไอ้ผู้หญิงเลว แกนี่มัน โถ่ย โอนไปแล้วนะ แค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหม
ก็มีเงินนี่จะติดหนี้ทำไม จะไปไหนก็ไปต่อไปเนี้ยฉันไม่ต้อนรับคนอย่างคุณ
โถ่ไอ้พวกแกนี่มัน เฮ้ย
นี่ แล้วอย่าลืมบอกแม่คุณด้วยนะว่าฉันจะตามไปที่บ้าน
ขอบคุณคุณตองมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือพนักงานต่ำต้อยอย่างฉัน
อย่าพูดแบบนั้นสิ เธอก็คนเหมือนกันกับฉันน่ะจะต่ำต้อยอะไรนักหนา
ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ คุณตองดีกับปัดมากๆจริงๆ
พอแล้วไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ถ้าอยากขอบคุณฉันน่ะก็ตั้งใจทำงานแล้วกัน เข้าใจไหม
ค่ะ ฉันจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยค่ะคุณตอง
แล้วเงินที่ตาบ้านั่นโอนมาน่ะเดี๋ยวฉันจะโอนให้คุณนะเพราะว่าคุณโดนทำร้ายแล้วหรือว่าถ้าคุณจะไปแจ้งความเนี่ยก็ไปได้เดี๋ยวฉันพาไป
ไม่เป็นไรค่ะคุณตอง แค่เขาไม่ทำร้ายปัด ปัดก็ดีใจแล้วค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าร้านกัน แล้วนี่เธอไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรจริงๆอะคุณตอง งั้นปัดขอตัวก่อนนะคะ